ภายในตัวรถนะคะ สมบูรณ์แบบ 100%เลยนะลูกค้า มาค่ะ ใครที่หารถพร้อมใช้งานนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยถูกใจแน่นอนกับ Mercedes-Benz C350e ตัว Exclusive คันนี้นะคะโฉมปี 2018 ราคาสุดพิเศษค่ะลูกค้าค่ะ 859,000 บาท บอกเลยว่าประหยัดไปเป็นล้านเพราะว่าคันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 2.99 ล้านนะคะ คันนี้คุ้มสุดคุ้มแน่นอนได้เข้ามานะคะ สีบรอนซ์เงินเดิมๆเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียม พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง 6 จุดตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มี Daytime Running Light เรียบร้อย ตัวโลโก้ชัดๆโครเมียม 2 จุดนะคะ ในส่วนของแม็กบ้างดีกว่านะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 18 ยางมิชลินปีใหม่เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัว plug-in hybrid โลโก้อยู่ครบทุกจุดค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างตัวเปิดเขาจะเป็นโครเมียมนะคะ และที่สำคัญนะจะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ ให้มาถึง 4.4 บานเลยนะ ในส่วนของด้านหลังบ้างดีกว่าค่ะ นี่เลยโลโก้นะคะ อยู่ครบทุกจุดตัว C350e นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังเราก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วย ที่ใส่อุปกรณ์แม่แรงต่างๆ มีมาให้ครบสะอาดสะอ้านเรียบร้อยคันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มแน่นอนและที่สำคัญลูกค้าสามารถพับเบาะด้านหลังได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะมาค่ะ เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวเบาะนะคะเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้าเซต memory ได้ถึง 3 เซตเลยนะคะ ซ้ายขวา คอนโซลด้านหน้าจะเน้นเป็นสีดำนะคะ ตัวจอย controller ควบคุมสั่งการนะคะ ตัวจอขนาดใหญ่แอร์ 5.5 มุมโหมดแอร์ออโต้นะคะ ที่ได้มาและที่สำคัญด้านหน้าบ้างดีกว่า พวงมาลัย 3 ก้านทรงสปอร์ต multifunction นะคะ และที่สำคัญได้มาเป็นตัวเกียร์คอด้วยนะ คันนี้นะคะไมล์อยู่ประมาณ 18,000 กว่ากิโล ใส่พรมกระดุมมาแบบรอบคันแล้วเรียบร้อยระบบไฟระบบแอร์ภายในตัวรถนะคะ สมบูรณ์แบบ 100%เลยนะ ลูกค้าอยากให้เข้ามาดูคันนี้สวยมากจริงๆ เดี๋ยวเราไปลองนั่ง feel ด้านหลังดูค่ะไปมาค่ะ ด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ เบาะนะคะ ด้านหลังนะ พื้นที่นะคะต่างๆนะคะ เหลือค่อนข้างเยอะห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะ ในส่วนของด้านหลังตึงสะอาดเรียบร้อยมากแล้วตัวเบาะเขานะคะ เหมือนจะเอนไปได้ด้วยนะ แบบว่าไม่ใช่หลังตรงเนาะที่พักแขนที่ช่องใส่แก้วน้ำมีมาให้ครบค่ะลูกค้าค่ะและที่สำคัญโหมดแอร์นะคะ ตัวแอร์เขาก็จะมีมาให้แยกกันซ้ายขวาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้าด้านหลังแยกกันแบบชัดเจน มีตัวม่านมาให้เรียบร้อยค่ะลูกค้าขาแล้วก็ไฟซ้ายขวามีมาให้ครบทุกจุดเลย ใครที่สนใจฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ Mercedes-Benz C350e ตัว Exclusive นะคะ คันนี้โฉมปี 2018 ราคาสุดพิเศษ 859,000 บาท สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0863157774 หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดิมคาบายกฤษฎากู๊ดคาร์ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย